สวัสดีครับ เมื่อ 6 วันที่แล้วผมได้นำเสนอเรื่องที่ดินตาบอดเกี่ยวกับกฎหมายนะครับ ทั้งๆที่รู้ว่ามันตาบอด เราก็ยังเข้าไปซื้อถามว่าผิดกฎหมายไหมและจะมีทางออกไหม ผมตอบไปแล้วว่าสามารถ ฟ้องเปิดทางจำเป็นได้ครับ แต่หลายคน FC คอมเมนต์เข้ามาว่า จะต้องเสียเงินเสียทองอย่างงู้นอย่างนี้ นะครับ ผมกำลังจะมาบอกว่า มันมี 3 ข้อนะครับ ข้อที่ 1 คุณจะต้องเสียเงินเสียทองนะครับ ค่าเปิดทาง ค่าผ่านทาง นะครับ แล้วแต่จะตกลงกันนะครับ ส่วนข้อที่2นะครับ ถ้าที่ดินแปลงนั้นมันเป็นที่ดินแปลงเดียวกัน ต่อให้คนอื่นหรือใครมาซื้อก็ช่าง มันถือว่าแบ่งแยกออกมาจากแปลงเดียวกัน อันนี้ไม่ต้องจ่ายเงินแม้แต่บาทเดียว นะครับ และส่วน ข้อที่ 3 ก็คือได้มาโดยอายุความ อันนี้ก็ไม่ต้องจ่ายเงินครับ ใครอยากจะปรึกษาผมเรื่องที่ดิน ใต้คลิปกดคำว่าเพิ่มเติมนะครับ หรือในกล่องความคิดเห็น จะมี LINE ส่วนตัว รับปรึกษาที่ดินนะครับ ทั่วราชอาณาจักรนะครับ มาพูดมาคุยกันนะครับ